ความเชื่อมก็ส่วนความเชื่อการที่เราจะไปหาความจริงและหาความจริงได้จากสถาบันกษัตริย์ ส่วนแยกย่อยมึงอยู่รู้เยอะรู้เยอะแล้วมึงไม่รู้ว่าเอ้ยตกลงชนชาติไหน ไปตีเหมารวมแม่งทั้งหมดแล้วด้อยค่าชาติตัวเองโอ้โหแม่งถนัดงานถนัดของไอ้อาจารย์สออะไรเนี่ย ด้อยค่าชาติตัวเองถนัด และเราก็ไปตามหาเรื่องของส่วนย่อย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 ใหญ่ มันจะบอกว่าคนไทยไม่มีอยู่แล้วเพราะมันมองไม่เห็นสถาบันกษัตริย์กษัตริย์มีไหมมันก็บอกไม่มีไม่มีสยาม เขาบอกอะไรนะในอารยธรรมยุคนั้นเขาบูชาผี การเขียนอักษรลงบนหลังศิลาจึงจารึกไว้เพื่อบูชาผีอ่ะไม่มีความรู้แล้วมันจะไปเขียนอักษร ไม่ ก็มันบอกอยู่แล้วไง คนเขียนได้ต้องมีความรู้นะ เพราะคนในยุคนั้นมีแต่ถ้าไม่มีความรู้เนี่ยมันขัดแย้งกันไหมเพราะคนเขียนอักษรไว้บนศิลาแต่คนสมัย นั้นมันมีแต่ทาสไม่มีความรู้ไอ้เนี่ยเลอะเทอะผมจะบอกให้ใครฟังมันนะเลอะเทอะ นักมโนศาสตร์ นักอยู่ในกะลาแรงของมันนะ มึงหาประเทศเขมรให้เจอหากษัตริย์เขมรให้เจอก่อนนะ ไม่มีนะไม่มีจะมียุคอารยธรรมเขมรโบราณได้ไง แค่เราคิดไม่มีไก่ไม่จะมีลูกไก่ได้ไงไม่มีกษัตริย์เขมรมันจะมีอารยธรรมเขมร ไม่มีประเทศเขมรมันจะมีอารยธรรมเขมรได้ยังไง เลอะเทอะไอ้ตานักวิชาการสอนเนี่ยมันไม่ชอบติดกระดุม ไอ้เริ่มต้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากกษัตริย์ต้องเริ่มต้นจากประเทศก่อนถ้ามันไม่เริ่มต้นจากประเทศอ่ะ มันก็ไม่มีอ่ะมันไม่มีหรอกอารยธรรมเขมรมันไม่มีหรอกกษัตริย์เขมร มันไม่มีหรอกตัวอักษรเขมรก็มันเป็นทาสแล้วมันคิดตัวอักษรได้ไง เนี่ยแหละที่พูดเนี่ยแหละถูกแล้วถ้ามันเป็นทาส ไม่มีความรู้แล้วมันจะเขียนตัวอักษรได้ไง ตลกดี นะบางที่เขาบอกก็เป็นทั้งทาสเป็นทั้งกษัตริย์เป็นทั้งเอาให้หมดเลยมึง กวาดให้หมดเลย พอเราพูดเรื่องอักษรสันสกฤตมันก็เคลมอักษรสันสกฤต แม่ เห็นไหมสิ่งหนึ่งที่ผมไม่วางไพ่ใบสุดท้ายลงไป เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ย เราไม่รู้ว่าหนึ่งนอกจากมันลงมาเคลมแม้มวยไทยเสื้อผ้ามันเคลมทุกอย่างอ่ะจะเอาว่าเป็นของมันให้หมด ถ้าผมความรู้เนี่ยลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นของมัน ที่สำคัญก็คือไอ้นักประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยมันก็จะลงมาถล่มเฮ้ยนี่ของมันของมันเนี่ยตอนนี้ต้องแม่งจะหาเรื่องมา เขาเรียกว่าอวยองค์กล้วยมันอยู่งั้นนะ ก็หาทางมาโจมตีไอ้ทั้งที่เราก็เป็นความจริงแต่มันก็จะพยายามหาทางมาหักล้าง แต่ถ้ามันไม่รู้ว่าผมรู้อะไรแต่ผมพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงไง มึงก็ไปหาข้อมูลมาหักล้างกูดินะ แล้ววันหนึ่งมึงหักล้างไม่ได้เนี่ยที่ผมไม่เนี่ยก็รอให้มันหักล้างมา ถ้ามันหักล้างไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเมื่อนานไปเนี่ยความเสื่อมมันจะปรากฏกับไอ้คนที่ใช้ความเชื่อแล้วก็ความจริงมันก็จะ เข้าไปทดแทนความเชื่อได้เสมอผมก็เลยไม่กลัวไงไม่เดือดร้อน ไม่ได้กินเงินเดือนรัฐไม่ได้กินเงินเดือนหลวง อย่างน้อยไอ้พวกนี้ก็จะได้ฉุกคิดว่าเฮ้ยเฮียมันมีคนคนหนึ่งมันคิดนอกกรอบไปได้แล้วมันบอกว่ามันรู้ความจริง เขาก็จะได้กลับไปทบทวนไปฉุกคิดหรืออะไรของมันหรือว่าเวลามันจะพูดเรื่องอะไรที่มันผิดๆเนี่ยมันจะเริ่มระวังตัว มันจะขายขี้หน้านะ ตัวนี้มันยังแยกเขมรกับกัมพูชายังแยกกันไม่ออกเลยนะ <laughs> ไม่รู้วิธีแยกกัมพูชากับ เขมรออกจากกันได้ยังไงก็พูดกันนัวไปนัวมากษัตริย์กัมพูชามั่งอารยธรรมเขมรมั่งอารยธรรมเขมรโบราณอ่ะแล้วทำไมมึงไม่ใช้กษัตริย์เขมรนะ ไม่ใช้กษัตริย์กัมพูชาทำไม แล้วก็พูดวนไปวนมาอารยธรรมเขมรโบราณนะครับอารยธรรมเขมรโบราณอารยธรรม มึงกษัตริย์เขมรโบราณมันถ้ามันมีนะวันนี้มันก็มีกษัตริย์เขมรนะ นี่เป็นกษัตริย์กัมพูชาคนละพวกกันกับเขมรมึงดูไม่ออกไง เลอะเทอะไอ้นักประวัติศาสตร์อมกล้วยเขมรเนี่ยนะ เลอะเทอะ โยนอารยธรรมสยามอะไรแม่งก็เขมรเขมรเขมรไอ้พวกนี้เขมรขึ้นขมองนะ ให้มันเขาเรียกอะไร มันคงยากที่จะเยียวยาไอ้พวก เห็นชาติอื่นดีกว่าชาติตนนะกินเงินเดือนรัฐบาลไทยแต่แม่งใจไปฝักใฝ่ยกย่องชาติอื่นเหนือชาติตนไอ้อารยธรรมเขมรมัน เนี่ยเป็นของพวกมันเป็นอารยธรรมเขมรโบราณเป็นอารยธรรมที่เขาสร้างมาตั้งแต่โบราณแล้วเราก็ยึดมาเนี่ยแต่เราอะแบ่งเขตสันปันน้ำแข่งมึงภูมิใจตรงไหนเนี่ย นะเอาอารยธรรมตัวเองไปยกให้อารยธรรมเขมรทั้งนั้นไปหากษัตริย์มาให้เจอก่อน นะหาประเทศเขมรในอดีตให้เจอก่อนแล้วมึงค่อยพูดเรื่องเขมรโบราณ อารยธรรมเขมรโบราณตัวอักษรเขมรโบราณนี่แหละเรื่องจริงมันเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ เรื่องของมีคนก็บอกว่าจะให้ผมนำพิสูจน์ ตั้งแต่เขมรไม่มีกษัตริย์มันไม่มีกษัตริย์อยู่แล้วไม่ต้องนำพิสูจน์ เขมรโบราณมันไม่มีอยู่แล้วอักษรเขมรโบราณก็ไม่มี เป็นธาตุมันถูกกวาดต้อนมา จะไปเรียนรู้อะไรล่ะนะ อักษรขอมกับอักษรเขมรมึงอ่านกันไม่ได้ คนละเรื่อง พวกกัมพูชาเอาอักษรขอมไปพัฒนาตอนร.4นี่นะ ความจริงมันเริ่มปรากฏเห็นไหม มีเขมรตรงไหนเขมรโบราณอยู่ตรงไหนมันยังซุกรูอยู่ตรงไหน ไอ้นักวิชาการไทยแม่งก็อวยเขมรโบราณเขมรโบราณ นะแล้วมันก็มาด่าเอ้ยกรุงสุโขทัยเนี่ยเกิดพุทธศตวรรษ18มันน่ะเกิด15จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่มีอารยธรรมเฮียอะไรเลยดีกว่า นะ เราไปหลงเล่นเกมไปหลงตามเกมกับมัน ต้องคอยไปแก้มันว่าตรงนี้มันของเรามันเคยเป็นของเรามันอย่างงู้นอย่างนี้มันจะไปเสียเวลาทำไม มันไม่เคยมีประเทศมันไม่เคยมีกษัตริย์มันก็จบแล้วมันจะมีอารยธรรมได้ยังไง มันจะมีศิลปวัฒนธรรมมันจะมา ทอผ้าไหมมาเคมสบาย เราก็ไปมัวแต่ว่าเนี่ยมันสบายก็เป็นของเรา เรามัวแต่ไปเคมมวยก็เป็นของเรา มีอะไรที่ดีกว่านั้นไหมประเทศมันทั้งประเทศมันเป็นของเรา โอเคไหมชัดเจนไหม ครูครับในเมื่อนักวิชาการทางด้านประวัติศาสตร์ไทยยังยกยอเขมรอยู่ณปัจจุบันและความจริงที่แท้ ที่เราควรรู้ศึกษาในอนาคตจะมีการตีพิมพ์เพื่อจะจัดทำเป็นหนังสือเรียนได้ไหมครับครู นี่แหละครับต้องสังคายนากันอย่างหนักเลยแต่ถ้าไปดูจากกระดานที่ เขาแชร์กันไปเนี่ยทุกคนคนไทยเห็นด้วยกับผมนะ ผมก็ถึงบอกคนไทยทุกท่านเนี่ยผมว่าพูดเรื่องจริงแล้ว แล้วความจริงมันเป็นอย่างนี้จริงๆด้วยและความจริงเนี่ยมันทำให้เรา สืบค้นบรรพบุรุษของเราเองได้แล้วเราก็จะสร้างความภูมิใจให้กับลูกหลานด้วยข้อเท็จจริงเราก็จะนำพิสูจน์จากหลักฐานความจริงที่ผมพูดได้ทั้งหมดเนี่ยมันจะกลับมา แต่ในขณะเดียวกันไอ้พวกไอ้นักวิชาการนี่มันก็ยังอวยเขมรกันอยู่อย่างเงี้ย แล้วเวลารัฐบาลเนี่ยเราหลับตานึกดูดีๆนะถ้ารัฐบาลมีปัญหาเรื่องเวลาสังคายนา ประวัติศาสตร์อะไรใหม่หรืออะไรยังไงก็ดีเขาจะเอาคนอย่างพวกเราเข้าไปไหม เขาก็ต้องปรึกษานักวิชาการและนักวิชาการพวกนี้แม่งอวยเขมรอยู่แล้วคุณคิดว่าเราจะได้ความจริงไหม ไอ้พวกนี้มันวัสกะพราหมณ์นะมันทำลายเราจากภายใน พวกกัดกร่อนเหมือนมะเร็งอ่ะมะเร็งในร่างกายอ่ะมันค่อยๆแทะเล็มไปเรื่อย จนร่างกายอยู่ไม่ไหวก็ตายไปเองนะพวกมันก็ ทำร้ายทำไม่ดีต่อประเทศไทยอ่ะมันก็มีช่องทาง ธรรมชาติหลบหนีนะ และไอ้พวกนี้นี่หลายคนนะไม่ใช่ผมไม่เคยเจอไม่เคยปะทะมันแล้วนะ ไอ้แก๊งพวกนี้มันจะไปเป็นทีมสังเกตดูมันจะออกงานมันก็จะออกเป็นทีม เหมือนตลกคาเฟ่เข้าใจไหม เวลามันไปนี่แม่งก็ไปเป็นทั้งแก๊งมันอ่ะ มันไม่ไปเดี่ยวหรอกเดี๋ยวมันโดนสวน มันจะไปเป็นแก๊งกวนของมัน เห็นไหมไอ้เนี่ยมันมีแก๊งของมัน รู้ให้ผมเอ่ยชื่อเลยนะผมรู้นะ แดกได้ทุกตัวนะ ไอ้นักประวัติศาสตร์อวยเขมรเนี่ย กาหน้าแม่งได้ทุกตัว
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เพื่อให้ลูกหลานชาวสยามได้ฉุกคิดตื่นรู้